โตโยต้า Vios นะครับ ปี สองพันสาม อันนี้ลูกค้าขับจากกรุงเทพเลยนะครับ จากกรุงเทพมาให้ช่างเจนะครับ มาเชียงใหม่แล้วมาให้ช่างเจในการแก้ไขปัญหานะครับ รถคันนี้นะครับ standard นะครับ standard ก็คือเป็นรถใช้งานนะ ใช้งานมาก็ พอสมควรนะครับ มีการ เปลี่ยนชิ้นอะไรมาก็คือตัวแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เปลี่ยนมาแล้วแผงแอร์นะครับ พัดลมนะครับ ลูกค้าก็แจ้งว่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ประมาณช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอายุพัดลมนั้นเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเนาะ ถ้าเปลี่ยนที่แสนห้าดังนั้นรอบต่อไปก็จะอยู่ที่ประมาณร่วมๆ สามแสนโลนะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่ง ชุดคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ยังไม่เคยเปลี่ยนก็ต้องแกะออกมานะครับ ตรวจเช็คว่า ชุดคลัตช์นั้นสภาพยังดีอยู่ไหม ลูกปืนยังดีอยู่ไหม ถ้าดีอยู่ก็ใช้ ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ แน่นอนนะครับ รั่วนะครับ รั่ว อ่า รั่วแน่นอน ตาแมวนะครับ เป็นอ่าอมแดงนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีการบ่งบอกว่าตัวน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นมีการเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ ให้ช่างเจนั้นช่วยเปลี่ยนตัว pressure switch นะครับ ให้ตัวพัดลมนั้นทำงานที่แรงดัน speed สองนะครับ ทำงานที่แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับ สองร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ของเดิมนั้นจะทำงานที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะ อ่าแต่จริงๆแล้วช่างเจก็มองว่ามันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวใครจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแล้วกันอีกเรื่องหนึ่งอ่า เพราะว่าแรงดัน ถ้าเข็มมันชูดไป สองร้อยยี่สิบ มันก็ทำมาลดลงมาเหลือสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย มันก็จะกลับมาเป็น speed หนึ่งแล้วก็ชูดขึ้นไป แล้วก็ลงลงมานะครับ เหมือนกันไอตัวเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันก็ ลดลงมาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ชูดขึ้นไปใหม่นะครับ ก็สลับกันแค่นั้น มันแค่ว่า ให้ทำงานไวขึ้นหน่อยนึง แต่ถ้าแผงคอนเดนเซอร์สะอาด set up ระบบเข้าที่เข้าทางนะ แรงดันไม่สูง speed สองนี่อาจจะไม่ค่อยได้ทำด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เราทำการถอดคอมเพรสเซอร์นะครับ กับตัวแผงคอนเดนเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้ก็จะเห็นว่าหน้าคลัตช์นั้นมีการไหม้นะครับ หน้าคลัตช์มีการไหม้แล้ว มีการลื่นนะครับ จับไม่สนิท การถอดชุดมูเล่นะครับ ออกเรียบร้อยก็จะเห็นนะ ตัวคอยแม่เหล็กนะครับ เยิ้มแล้วนะครับ พวก น้ำยงน้ำยานะครับ เยิ้มแล้ว อายุมันนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อันนี้ช่างเจให้ดูนะครับ ให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับ ให้สังเกตนะครับก็คืออันนี้ฝั่งขาเข้านะครับท่อใหญ่ อันนี้ฝั่งขาออกนะครับสายกลางเนาะ เห็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหลืองนะครับ เหลืองแดงเนาะ นี่จะใสนะครับ แสดงว่าเนี่ยคอมร้อนน้ำมันร้อนนะครับ อ่าแล้วก็เรามองลึกลงไปอีกทีนึงก็จะเห็นว่ามันมีตะกังนะครับ นะครับ มีตะกัง ในรูเนี้ยนะครับ อันเนี้ยคือมันน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยหมดสภาพเป็นกรดแล้วนะครับ เกิดการกัดกร่อนนะครับ อันนี้บอกให้รู้ ใครเห็นเป็นตะกังแบบเนี้ยนะครับ แล้วรถยังไม่เคยทำอะไรมาเลยเนี่ย ให้ไล่น้ำมันคอมใหม่ทั้งระบบนะครับ อันนี้ช่างเจเอาแป๊บนะครับท่อแป๊บ ที่จะทำการเปลี่ยนตัว pressure switch เนาะเอาออกมาก็เดี๋ยวไปล้างด้วยนะครับ แต่ว่าให้ดูตรงนี้ก่อนว่า อ่า ทาซิลิโคนมานะครับซิลิโคนขาวนะครับ ทาซิลิโคนมา หัวตรงนี้นะครับ บิ่น หัวบิ่นไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ไม่ได้มีผลอะไร ตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนการ flushing นะครับ อันนี้ล้างทีละชิ้นก่อนนะครับ ล้างแผงก่อนนะครับ อ่า ล้างแผงเย็นเจี๊ยบเนี่ยล่างเปียกน้ำไปแล้วนะครับ อย่าวิ่งนะครับ ล้างทีละชิ้นก่อน อันนี้ทำการ flushing เนาะในแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวกรองเอาไปล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว O-ring ใหม่ O-ring ที่ติดมานั้นคุณภาพไม่ดีนะครับ เบี้ยวเอียง แบนตะละตะแต่นะครับ ไม่เป็นทรงเลยนะครับ เสียนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน O-ring ใหม่ นี่ dryer นะครับ dryer เป็นของเดนโซนะครับเดนโซผู้ผลิตอะไหล่แอร์นะครับ รถยนต์ให้กับโตโยต้าทุกรุ่นอยู่แล้ว สบายใจได้นะครับ เบิกตรงจากศูนย์เดนโซอยู่แล้วนะครับ ก็จะติดตั้งเข้าไปนะครับ ของเก่ามันจะสั้นนะครับอ่าของเก่ามันจะสั้นแต่ของเจจะยาวไม่เป็นไรใส่ได้นะครับใส่ได้ อันนี้ก็ใส่เข้าไปขาวโชว์อยู่ด้านในนู่นนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะปิดฝานะครับ แต่ว่าก่อนปิดฝาต้องชโลมน้ำมันก่อน อ่าแล้วยังเจก็ไปเบิกนะครับ ตัวชุดคลัตช์ อ่า expansion valve นะครับ แล้วก็ตู้แอร์นะครับ เบิกมาเผื่อไว้ก่อนแม้ไม่รู้ตู้รั่วไม่รั่วนะครับ เบิกมาก่อนแต่ว่า ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มจะรั่วสูงนะครับ เราเบิกจากเดนโซจากศูนย์เดนโซเชียงใหม่นะครับต้องบอกก่อนช่างเจเบิกจากศูนย์เดนโซเชียงใหม่ ไม่ได้เบิกออนไลน์นะครับ ไม่ได้ซื้อออนไลน์นะครับ คือ มีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือเราเบิกจากอุดมธนะแอร์นะครับ ก็เป็นตัวแทนเดนโซอยู่แล้วนะครับ จังหวัดละหนึ่งที่เนาะนั้นเชียงใหม่มีแค่ที่เดียวนะครับ เบิกจากอุดมธนะแอร์นะครับ ทั้งตู้แอร์นะ expansion valve และชุดคลัตช์นะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้ออนไลน์ ตัวตู้นะครับ ถ้ารั่วนะครับ เปลี่ยนตัวตู้เนี่ยชิ้นอะไหล่นะครับ รับประกันสองปีนะครับ ตัวตู้ นะครับ ประกอบรับประกันหนึ่งปี ชุดคลัตช์นะครับรับประกันหกเดือนนะครับอ่าแต่ว่าทีนี้ชุดคลัตช์เนี่ย เป็นของ คูเกียนะครับเป็นของคูเกียจริงๆมันจัดเป็นชุดนะช่างเจจัดไว้เป็นชุดก็คือ สมมติว่าลูกค้าเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตู้นะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์เนี่ย อ่าชุดเป็นของเดนโซ่นะครับ ตู้วาล์วไดเออร์ชุดคลัตช์เป็นของเดนโซ่นะครับเบ็ดเสร็จราคาให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ไปเบิกอะไรในคอมแจ้งว่ามีของ แต่หน้างานไม่มีของนะครับดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดลงไปเป็นของคูเกียนะครับ ถามว่าเอ้ยแล้วของคูเกียมันต่างกันกับของเดนโซ่ไหมนะครับในของ Vios สองพันสาม นะครับ Vios สองศูนย์ศูนย์สามนะอ่า ช่างเจบอกเลยว่าแทบไม่ต่างนะครับแทบไม่ต่าง อ่ะให้ดูก่อนนะครับ ตัวชุดคอยแม่เหล็กนะครับตัวสร้างสนามแม่เหล็ก อ่ะเหมือนกันมี thermofuse นะครับมี ตัวตัดนะครับเวลาชุดคลัตช์มันช็อตหรือร้อนเกินไปนะครับมันจะตัดนี่นะมีเหมือนกันนะครับระบบเดียวกันมูเล่นะครับนี่นะครับ มูเล่เดียวกันนะครับ นี่นะครับลูกปืนนาชิเหมือนกันนะครับ โอเคนะอ่า ตัวฝาคลัตช์นี่แหละครับที่มันแตกต่าง ตัวฝาคลัตช์จะเหมือนของ Vios สองพันเจ็ด นะจะเหมือน Vios สองพันเจ็ด เลยนะครับอ่าเหมือนตัวแท้ สองพันเจ็ด อ่ะนะครับจะบอกว่าคูเกียมันด้อยกว่าเดนโซ่ผมก็คงบอกว่ามันมันไม่ใช่หรอกนะครับมันไม่ใช่เราต้องดูเป็น part part ไปช่างเจเบิกของตาม part นะต้องบอกว่าต้องบอกกันก่อนนะครับเบิกตาม part ดังนั้นเราจะรู้ว่าอันไหน ที่เป็นคูเกียร์ที่เดนโซ่ ดูแลควบคุมนะครับอันไหนเป็นคูเกียร์ที่ จ้างโรงงานอื่นผลิตอ่านะครับเราก็พอรู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้น เวลาเบิกอะไรมาเห็นเป็นคูเกียร์ไม่ใช่ว่ามัน ไม่ดีหรือว่าลดคุณภาพอะไรไม่ใช่นะอ่าแค่บอกให้รู้ก่อนเราจะใช้ของที่เหมาะสมกับราคาและคุณภาพ เราจะจ่ายแพงไปเพื่ออะไรแค่นั้นแหละนะเออนะ อ่านี่เราทำการติดตั้งนะครับตัวชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับเรียบร้อยเขียนวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนสิบปีหกแปดนะครับ อ่า นี่ล็อตผลิตนะครับล็อตผลิตวันที่ห้านะครับมกราคมสองพันยี่สิบห้า ติดติ๊กเกอร์เดนโซ่นะครับ นะคลัตช์เหมือนของตัวฝานะครับฝาหน้านี่เหมือน Vios ศูนย์เจ็ดนะ อ่าทีนี้ครับเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การ flushing ระบบเลยนะอันนี้คือต่อทั้งระบบนะครับ เข้าไปนะครับ เหลือแค่เรื่องงานถอดตู้นะครับ ตอนนี้คอมองคอมแอร์แผงแอร์นะครับไปองเดอร์ใส่เรียบร้อยนะครับ มา flush ระบบกันเพราะว่าเราไม่ได้แกะตัวท่อใหญ่นะครับ ไม่ได้แกะท่อใหญ่นะมันก็จะมี น้ำมันคอมตกค้างอยู่ ก็ใช้การ flushing นะครับ ให้เครื่องมัน run ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าอาจจะเห็นทิวเนาะ ตัวน้ำยาน้ำมันคอมนะที่ยังตกค้างวิ่งอยู่นะครับ อันนี้เป็นการเดนน้ำมันคอมนะครับอ่าเดนออกมานะครับอ่าน้ำมันคอมที่ยังตกค้างออกมา อ่านี้ก็เป็นน้ำมันนะน้ำมัน ยู วี นะครับน้ำมันเหลืองแสงใช้ในกรณีเกิดอ่าเช็ครั่วนะครับ เกิดประกอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเขียวขึ้นมาแสดงว่าอ่ะจุดรั่วอยู่ตรงนั้นนะฮะตัวนี้นะครับ ใช้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกติยังเจใช้ของอ่า โอลาฟอนนะครับโอลาฟอนนั้นใช้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใช้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครจะใช้ก็ต้องคำนวณน้ำมันคอมดีๆนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ นะครับอ่าต้องต้องใส่ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันไปเบียดนะ มันไปเบียดตัวน้ำมันคอมแอร์ ตัวนี้นะครับรองรับตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ วาย เอฟ ด้วยนะครับ ก็ เซตทั้งทีก็เซตให้มันรองรับอนาคตไปเลยนะครับรถรถที่เอาเข้ามาซ่อมกันเนี่ยช่างเจก็เซตให้รองรับอนาคตไปเรียบร้อยทุกคันนะครับสบายใจได้ อันนี้ช่างเจก็ทำการติดตั้งตัวน้ำมัน ยู วี นะครับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นที่คอมแอร์นะครับเขียวสะท้อนแสงอยู่นั่นนะครับ ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากเสร็จงานนอกแล้วนะครับก็จะมาทำการถอดนะครับถอดคอนโซลคอนโซลนะครับรุ่นนี้ก็จะต้อง อ่าระวังหน่อยนะครับคันนี้ต้องระวังหน่อยไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะถอดคอนโซลนะครับต้องมีความระมัดระวังหน่อยเพราะว่าลูกค้าติดเครื่องเสียงมานะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับไอตัว control แอร์นะครับ มีการไขมาจนหักแล้วนะครับ พลาสติกด้านในหักนะครับ อ่าในส่วนนี้ครับน่าจะไขเข้าไขออกนะครับบ่อยหรือเปล่านะครับจน ต้องพันเทปพันเกลียวไว้เลยนะครับ อ่ามันน่าจะหลวมนะครับ แล้วมันแตกไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการถอดฝาคอนโซลนะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็น ภายในเนาะจะมีขี้ฟงขี้ฝุ่น นี่ก็ถอดลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันติดตัว ลำโพง tweeter นะครับ ไม่ไม่มีให้แกะ นะครับ อันนี้เราทำการถอดนะครับชุด Cooling Unit นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะมีพวกเศษนะครับ เศษสกปรกต่างๆ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำยาล้างหรืออะไรนะครับ ญี่ปุ่นบานนะครับ เดี๋ยวทำการถอดนะครับ ถอดให้ดู อันนี้นะครับ มาดูกันนี่ หนูนะครับ หนูมาแล้วนะครับ อ่า อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ ถอดตัวฝาคุณอ่า ชุด Cooling Unit ออกก็จะเห็นตัวตู้แอร์นะครับ สภาพนะครับ สภาพ อ่า ออกมาให้ดูนะครับ <coughs> เป็นขลุยเลยนะครับ เป็นขลุยไปแล้วนะครับ เนื้ออลูมิเนียม กร่อนแล้วนะครับ กร่อนแล้ว น่าจะมีการรั่วตามดแล้วล่ะนะครับ รั่วไม่รั่วก็ไม่น่าใช้นะ สภาพนี้ คือต้องเข้าใจก่อน ระหว่างตู้สกปรกอ่ะสมมติว่าถ้ามันดำแบบนี้ แล้วไม่รั่วนะครับ ล้างใช้งานได้ แต่ถ้ามันเป็นขลุยแบบนี้นะครับ ช่างเจแนะนำ เปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนนะครับ จะได้ไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกนะครับ พวกนี้มันยกคอนโซลเนาะ นี่เราประกอบนะครับ ตัวตู้แอร์ใหม่นะครับ ที่เบิกมาเมื่อวานนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ ปี หกแปด รับประกันชิ้นอะไหล่คือตัวตู้ สอง ปี งานประกอบรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ขันน็อตไม่แน่น โอลิงฉีก อะไรอย่างเงี้ยนะ เคลมงานได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใน หนึ่ง ปี เกิน หนึ่ง ปีไปแล้วตัวตู้นะครับ มีประกันนะครับ มีประกันของทางร้านนี่แหละนะครับ อ่า เสียเปลี่ยนใหม่ทันที แต่จะมีค่าบริการถอดประกอบค่าน้ำยาแอร์นะครับ น้ำมันคอมพวกนั้น ก็ทำกรรมวิธีนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ช่างเจมั่นใจนะครับ setup อย่างที่ช่างเจเซตเนี่ย โอกาสความผิดพลาดมันจะน้อยมากนะครับ น้อยมากๆ ซึ่งถ้าโจทย์คือทำแล้วต้องการใช้งานนานๆ ก็ แบบนี้เลย สไตล์นี้เลยนะครับ รับรองได้ว่า เคลียร์ระบบจบนะครับ แล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับ นานๆนะค่อยนึกถึงที เออ จะเอารถคันใหม่มาซ่อมอะไรอย่างเงี้ย อ่า ค่อยนึกถึงช่าง ไม่ใช่ว่า สามเดือนแอร์ไม่เย็น สี่เดือน อันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า อ่า ตอนนี้นะครับ เราทำการประกอบนะครับ ชุดตู้ชุด Cooling Unit นะครับ โอลิงเปลี่ยนทุกวงนะครับ เปลี่ยนทุกวงเลย วาล์วใหม่นะครับ ทำการซีลนะครับ เพื่อ ให้มัน คงอุณหภูมินะครับ เพราะว่าอายุอานามของคอมเพรสเซอร์เนาะ มันก็มีการสึกลงสึกหรอดังนั้น ก็ต้องใช้งานเทคนิคเข้าช่วยมันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ส่วนตัวแผงก็ไม่ใช่แผงแท้นะครับ ดังนั้นก็เลยต้องมีงานเทคนิคเข้าไปเรียกว่าผสมนะครับ ไม่ใช่ว่าเบิกอะไรแท้ก็แค่ประกอบแล้วก็เติมน้ำยามันไม่ใช่ครับ งานซ่อมบำรุงรักษามันก็ต้องมีงานเทคนิคเข้ามาเกี่ยวนะครับ อันนี้ อัดแรงดันเช็ครั่วนะครับ สามร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ อ่า สามร้อย ยี่สิบ ทั้งระบบนะ ทั้ง low ทั้ง high เนี่ยคือรวมกันเนี่ยอัด บรรจุเข้าไปเนี่ยในปริมาตรเนี่ยคือแรงดันที่ สามร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นิ่งกริกนะครับ ไม่มีขยับลดลง งานประกอบไม่มีปัญหาชิ้นอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ทยอยประกอบเรื่อยๆนะครับช่างเจก็นั่งเช็ดคานนะเพราะว่าขี้ฝุ่นมันเยอะเนาะ ว่าเอ๊ะทำไมคานมันเหนียวนะครับ ที่ไหนได้ ลูกค้าน่าจะลงจาระบีที่คานไว้นะครับ เช็ดเช็ดเช็ดโหผ้าช่างเจเหนียวหนึบเลย นะครับอ่า จาระบีเต็มเลย นะครับ เป็นด่างๆนะครับ จาระบี อ่าตอนนี้เราทำการประกอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือเดี๋ยวติดกาวตรง tweeter นะครับ ใส่แบตเติมน้ำยาแอร์ อ่ะตอนนี้นะครับทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เติมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตาแมวก็จะใสๆนะครับ อ่าตาแมวใสนะครับ ตัวนี้ใส่น้ำมัน ยู วี นะครับ ก็จะเห็นว่าเขียวนะครับนี่ อ่ะระบบตัดนะครับ ระบบตัดแล้วนะครับ ท่อเทอร์นะครับ เย็นน้ำเกาะเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมันยูวง ยู วี นะครับ ตัวนี้ set up ให้เหมือนรถเรียกว่า generation ใหม่ๆกันไปนะครับ อ๋อไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัด อ่าเปลี่ยนเป็นพัดลม speed หนึ่งนะครับอ่ะมาดูค่าแรงดงแรงดันกันก่อนนะครับ เติมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ High Pressure นะครับ High Pressure อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ Low นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ อ่า มานะครับ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบ องศานะครับ รุ่นนี้แอร์เขาโกงนะครับ ตู้เขาใหญ่นะครับ ตู้เขาใหญ่ เห็นไหมฝ้าเฟอร์มานะครับ เปิด run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ run ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยกันไป ก็ประกอบนะครับ กลับเข้าที่ดังเดิมนะครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ ตัวอะไหล่ตู้แอร์สองปี งานประกอบ หนึ่ง ปี ภายในภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ตู้มีปัญหางานประกอบมีปัญหา เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เกิน หนึ่ง ปีไปแล้วนะครับ ตัวตู้มี การรับประกันอยู่นะครับ แต่ถ้าตัวตู้มีปัญหา ตู้เปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ แต่จะมีค่าบริการถอดประกอบนะครับ ดังนั้น มั่นใจได้นะครับช่างเจ set up เป๊ะๆแน่นอน O-ring เปลี่ยนทุกตัว ดังนั้นเราจึงกล้ารับประกันนะครับ pressure นะครับ pressure switch ที่ลูกค้า นำมาก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผม ใครขับ Vios นะครับแล้วซ่อมไม่จบและไม่อยากจะซ่อมถี่ยิบก็เรียนเชิญกันได้ครับผม ขอบคุณครับ